สวัสดีชาวโลกชาวซีทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับผม Quasar X and Earth Event นะฮะ <laughs> สไตล์เดิมของเรานะเราจะพูดให้เสียงดังๆให้คอมันลั่นไปเลยนะฮะ กวบกวบกันไปเลยนะ <laughs> แต่มันดำได้นะก็ตามที่เพื่อนๆอยากให้มันเสียงดังนะ ก็เราบนลุ่มได้เท่าไหร่ก็คงจะเท่านั้นแหละ โอเคเหรียญที่เราจะให้ดูกันตอนนี้ก็คือเป็นเหรียญเข้าร่วมนาโต้ของฟินแลนด์นะครับ เอาขอโทษทีไม่ใช่เหรียญเข้าร่วมนาโต้ฮะเหรียญเข้าร่วมสหภาพยุโรปนะครับ เป็นว่ามันเขียนว่าเอโรปาปี 1999 นะครับ นี่คือ เขาเริ่มเข้าร่วม EU นั่นเองนะฮะสหภาพ ยุโรปคือ EU คือ เป็นรวมเป็นค่าเงินเดียวกันนะฮะสกุลเงินฮะรวมเป็นสกุลเดียวกันนะครับ อันนี้เราก็ให้ดูข้างต้นไปก่อนเนี่ยอันนี้คือธงในภาษาฟินแลนด์แปลว่า lippu นั่นเองนะฮะ นั่นก็คือธง สีน้ำเงินดาวสีขาว ของ นาโต้ ของสหภาพยุโรปนะฮะไม่ใช่นาโต้นะฮะโทษทีโตโต้อีกแล้วนะฮะอะไรมันโต้โต้แถวนี้นะเดี๋ยวเพื่อนโกรธเอาอีกนะฮะอย่าโต้เยอะนะฮะ <laughs> นะครับก็นะเนี่ย ให้เห็นแบบ เต็มเต็มตาแขนพายเลยนะ อย่างนี้นะและนี่ก็คืออัลบั้มของ Quasar เองนะครับอันนี้คือเป็น อัลบั้ม เกี่ยวกับเหรียญนะฮะเราจะ present นิดหน่อยนะฮะอันนี้ก็คือ เอาดูอย่างรีบเร่งเลยนะว่า ของผมมีเยอะอันนี้นะผมก็จะเริ่มต้นให้ดูเป็นเหรียญของฟินแลนด์ นะครับ เนี่ยดูนี่ แล้วก็เหรียญเนื้อเงิน นะครับเป็นของหายาก พอสมควรนะฮะ สำหรับต่างประเทศนะฮะไม่ใช่ในฟินก็หา ก็ยังหาได้นะฮะ สำหรับปีนี้นะครับ ให้ดูสวยๆนะเพื่อนจะได้ชมกันแบบอิ่มๆกันไปเลยนะฮะว่า Quasar มีอะไรบ้างแล้วก็ เหรียญ25 เพนนีนะครับโดยเฉพาะเหรียญเล็กๆเหล่านี้นะฮะ นี่เป็นปีเก่านะเนี่ยเป็นปีเก่านะเป็นปี ถือว่าสวยงามนะครับปีเก่าๆเลย ก็เนี่ยเก่าสุดของเราคือ ปี 800เท่าไหร่อะยังไม่ได้เก่าสุดนะพี่นะอันนี้ก็ยังไม่ได้เก่าสุดกึกกึกกันนะฮะ เก่ากรึบกรึบกันเลยนี่ก็ ยังไม่ถึงขนาดนะแต่ว่าความสวยงามเนี่ยผมบอกเลยว่า ซีดกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็ข้างต้นผมก็ นำเหรียญ เก่าๆเหล่านี้เหรียญต่างชาตินะฮะที่อยู่ผมอยู่ในประเทศนี้นะฮะมาให้ชมกันก็ ผมสะสมไปเยอะนะครับ ตั้งแต่เหรียญยุค ผมพยายามจะหายุคต้นๆมาให้ดูกันนะฮะอันเนี้ย ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาปั๊มทำไม นะฮะแต่ทางการเป็นคนปั๊มมาอันนี้อาจจะเป็นเหรียญ อันนี้เป็น1 มรกานะฮะปี 1908 นะ ผมไม่แน่ใจว่า ไอ้ที่เขาปั๊มเนี่ยคืออะไรนะ ผมก็ไปหาข้อมูลมานะแต่ผมก็ไม่ได้ทราบ ว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วก็เหรียญปีนี้ก็เนี่ยเป็นปีที่เก่าที่สุดของผมนะฮะดูนะฮะ ผมจับเอาไว้ให้ดูแล้วนะ ดูดูดูอุ้ยหลุดมือนะ เด้งไปนู่นเลยนะเนี่ย ไม่ใช่อีกเหรอ อ๋อยังไม่ใช่นะฮะอ๋อเหรียญเนี้ยนะฮะเหรียญข้างบนสุดนะครับ เนี่ย ด้านหลังเขาเป็นรอยขีดอย่างนี้นะฮะ ผมไม่ทราบว่าไอ้คนที่ทำเนี่ย เป็นขีดทำไมเนี่ย ฮะใช่ไหม เนี่ยโอ้โหเหรียญเสียหมดละปี 1890 นะครับ ปี 1890 นะด้านหลังเนี่ยเห็นไหมผมก็สะสมไว้นะเหรียญที่ผมเคยบอกเพื่อนไว้ว่าเหรียญที่เป็นช่อด้านหลังเนี่ยผมจะ ช่อชัยพฤกษ์นะฮะไม่ใช่ช่อโกงนะฮะ <laughs> จริงใจไม่โกงนะฮะจริงใจไม่โกงเพราะยังไม่ได้ซื้อของเพื่อนเหมือนกันนะฮะ <laughs> ไม่กล้าซื้อนะอยากซื้อนี่ผมไม่กล้าซื้อนะกลัวอย่างเดียวนะ กลัวว่าสิ่งที่มันจะเดินทางมาถึงเราเรากลัวมันจะหายระหว่างทางนี่ฮะของก็หายนะเงินก็ไม่ได้นะเพื่อนก็โห กลัวซ่านี่มันชั่วนะคงจะโดนกันใหญ่เลยนะอันนี้ของสิ่งที่เรากลัวนะ ก็เลย อดใจไว้นะ มีโอกาสเดินทางกลับไปเมืองไทยเมื่อไหร่เดี๋ยวไปตั้งโต๊ะลุยกันเลยนะ <laughs> ไม่ลืมนะไม่ลืมคำนี้ไม่ลืมนะตั้งใจไว้แล้วนะฮะ ก็ปีถัดๆไปเลยนะจะได้เห็นกัน ผมคนลุกขึ้นมา present กันเลยทีเดียว แบบรวดเร็วรีบเร่งนะเอาเท่าไหร่ก็เอาสัก10 นาทีนะ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูทุกวันเลยนะฮะสำหรับอัลบั้มอันนี้ ว่างๆคือปีที่ว่างเว้นอยู่นะฮะปีที่ว่างเว้นอยู่ นะครับอันไหนที่ไม่มีนะฮะ เป็นปีที่ว่างเว้นคือ ผมยังไม่ได้จัดเรียงให้ลงเต็มที่นะบางครั้งก็สับมันก็ ปีมันก็ซ้อนๆกันมีนะฮะปี1617นะฮะปีหนึ่ง นี่ฮะ บอกปีพศไว้อยู่นะฮะปี1617นะครับ แล้วก็ไล่มาแล้วก็115หายไปนะฮะเห็นไหม15มีนะฮะ18 19 20นะปี1920อะไรเนี่ยหายไปนะปี1916อันนี้เหรียญใหญ่ขึ้นนะฮะยังมีอยู่เอา present ไปไหนเนี่ย เนี่ยทางนี้นะฮะ50เซนนะ แล้วก็ถัดมานี่ก็จะเป็นเหรียญเนื้อเงินเหมือนเดิมนะฮะ100มาร์กนะฮะปี1956นะครับ นี่ ก็ซื้อมา5บาทนะฮะนี่เห็นนะฮะ ก็ติดเอาไว้ให้เป็นความทรงจำว่าเฮ้ย ประมาณนี้นะถ้าใหญ่ขึ้นมาก็จะราคาเพิ่มขึ้นมานะปีเดียวกันนะฮะ ดูปีเดียวกันนะครับ เนี่ย ครับบอกว่าซัวเมนนะฮะซัวเมน ตาซา วัลตาตาซาวันตานะฮะ เนี่ยนะซัวเมนนะตาซา วัลตานะครับปี1956นะ ครับ ก็ เป็นปี 1956 นะผมจะมี2เหรียญนะฮะเหรียญขนาดใหญ่ตรงนี้ ผมเห็นเบิร์นไม่มีรอยใช้นะผมก็เลยซื้อมาเพิ่มนะฮะอันนี้จะมีรอยใช้นิดหนึ่งนะ แล้วก็เหรียญนี้คือ157นะฮะ56แล้วก็57ถัดมานะฮะ แต่ผมก็มีแค่เหรียญ ใหญ่นะฮะ เหรียญเล็กผมยังไม่มี ก็เจอนะฮะแต่บางครั้งจำไม่ได้ว่าเรามีอะไรบ้างนะก็เลยไม่อยากซื้อมาซ้ำๆซ้อนๆนะถัดมานี่ก็คือ เหรียญขนาดใหญ่นะฮะอันนี้เหรียญเนื้อทองเหลืองนะปี1973นะครับเหรียญนี้นะ ก็ได้ติดตามดูเหรียญนะฮะ โอ้โหเจอเหรียญที่ชอบมากเลยนะ แต่ ทำข้อมูลเข้าไปซื้อไม่ทันนะฮะ เลยต้องติดตามอยู่นะติดตามอยู่ นี่ก็คือตัว A นะฮะตัว A นะฮะ A นะตัวนี้ก็ค่อนข้างหายากนะฮะ เป็นปีอะไรเอ่ยนะผมก็ไม่ทันได้ดูปี1888นะโอ้โหเปียด888กันเลยทีเดียวนะ <laughs> แล้วก็ โอ้คุณ present งงนะเอา5บ้าง8บ้างนะ6บ้างนะ เอาเป็นแบบ ด่วนๆกันเลยนะฮะเวลาใกล้หมดนะฮะ นี่ฮะ มีเยอะนะอาจจะแสงเยอะไปหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะพยายามให้ไปดูเหรียญทองกัน เหรียญที่เป็นรุ่นใหม่ๆนะฮะ อันนี้เป็นเหรียญก็เกี่ยวกับธนาคารนะฮะ อันนี้ก็คือเหรียญเกี่ยวกับการกีฬานะฮะเหรียญเป็นเหรียญพิเศษก็คือเป็น ในภาษาฟินแลนด์คือ jääkiekko นะฮะ Torilla นะ Tavataan นะ Tavataan นะฮะ ก็ jääkiekko ก็แปลว่าฮอกกี้น้ำแข็งนั่นเองนะ อันนี้ก็คือเป็นเหรียญที่ ก็ยังหาได้นะราคาก็ไม่แรงมากนะแต่เป็นราคา 5 ยูโรนะฮะแล้วก็มีเหรียญ1ยูโรด้วยนะ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวผมจะมาจับคู่ให้ดูนะครับ ตอนเวลานะก็คือด้านหลังของเหรียญ กีฬาตัวนั้นนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็คือไม่ได้ให้ดูด้านหลังนะ อันนี้คือ กีฬา แทงกบนะฮะ <laughs> ไม่ใช่นะฮะอันนี้คือกีฬา พุ่งแหลมนะฮะไม่ใช่ไปแทงกบแทง ตุ๊กแกที่ไหนได้นะใช่ไหม ชาวฟินแลนด์เขาไม่กินกันนะฮะเดี๋ยวอ้วกแน่เลยนะฮะอันนี้คือเหรียญปีพิเศษนะฮะอันนี้เขาจะใหญ่กว่าพิเศษนะ1สตางค์เอ้ย1มาร์กเหมือนกันนะครับ1มาร์กนะ แต่เขาจะใหญ่กว่า1มาร์ก ที่อยู่ด้านนี้นะฮะนี่1มาร์กเหมือนกันนะครับแต่เขาจะเล็กลงนะเล็กกว่านะ อันนี้ก็10นะ10อันนี้1นะฮะดู1นะ แต่เขาจะเล็กกว่านะเหรียญนี้เขาจะใหญ่กว่านะครับ เวลาผ่านไป10 15 8นาทีแล้ววะโอ้โหด่วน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 เลยนะฮะ โอ้โหนี่ อยากให้ทุกคนได้ชมกันเยอะๆนะฮะดูดิเยอะแค่ไหนนะอันนี้คืออัลบั้มนะ อัลบั้มเหรียญที่ เป็น แบบจัดหนักจัดเต็มกันเลยนะฮะอันนี้คือเหรียญเดิมเหรียญเก่ามานะช่วงนี้ผมก็อาจจะ present เหรียญ ต่างชาติเยอะหน่อยนะครับเพราะว่า เหรียญที่เราต้องการนะ พรุ่งนี้เราจะไปตามใหม่นะจะโทร จะติดตามเลยนะเหรียญ บอกเลย ผมต้องเอามาให้เพื่อนๆได้ชมให้ได้นะว่า เราต้องเข้าถึงให้ได้นะ เนี่ยฮะ เอาสักหนึ่งอัลบั้มนะเพื่อนเนาะ โอ้โห แบบโอ้โหรีบเร่งกันเลยนะฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะก็คิดถึงทุกคนก็ อาจจะ present ไม่ค่อยสวยงามนะก็ ช่วงต้นๆแล้วกันนะ ก็ ความสวยงามและก็สิ่งที่อยากให้ชมก็ มีนะฮะมีเยอะนะครับ อย่างเช่นเหรียญนี้นะฮะ เหรียญนี้นะฮะไม่ใช่นี่นะครับ นี่ไม่เอานะ <laughs> แล้วก็จริงๆเราก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมเหรียญที่มันเป็น เหรียญ error นะครับ อยากให้ชมเหรียญ error กันนะ โอ้ใหญ่ไปนะ ก็ เก็บมาไม่ทันนะฮะเก็บมาไม่ทัน จริงแล้วก็อยู่ในบ้านนั่นแหละแต่โอ้โห ต้องวิ่ง ลื้อกันเลยนะฮะ ก็คงไม่ไหวนะฮะลื้อแบบลื้อๆกันเลยนะฮะ เนี่ยก็เป็นเหรียญฉลองต่างๆนะก็ได้เป็นปี 1995 ก็ใกล้ 2000 ก็มาแล้วนะฮะ สำหรับปีเหล่านี้นะฮะเนี่ย จริงแล้ว Quasar มีเยอะนะฮะมีเยอะเยอะมากๆนะส่วนเหรียญปีใหม่ๆเหล่านี้ก็เริ่มจะมีราคานะ เริ่มมีราคากันแล้วนะฮะมากกว่าหน้าเหรียญนะฮะนี่ก็คือ ที่ใช้ได้ในปัจจุบันนะฮะ อันนี้ก็เป็นแบบ error เหมือนกันนะเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันมีอะไรผิดปกตินะฮะอย่างเช่นเม็ดไข่ปลาตรงนี้นะฮะ นะจะแตกต่างกันทุกๆเหรียญเนี่ยจะมีตรงเม็ดไข่ปลาที่ โอ้ยอยู่ในละมือโอ้ หามือตัวเองไม่เจอนะหายแล้วตกใจหมดนะมือหายนะอันเนี้ยสองก้อนตรงกลางนะฮะ นี่คือความต่างนะ เนี่ยก็บอกเควซ่าก็ได้เก็บมาเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันนะว่า อันนี้เหรียญนี้คือเหรียญที่สมบูรณ์แบบนะฮะ ไม่มีเม็ดไข่ปลาตรงกลางนะ ส่วนในเหรียญนี้มีแน่นอนนะฮะ แล้วก็เป็นปี 1990 นะ เพื่อนแบบ จ้องกันตาเลเลยใช่ไหม <laughs> เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญปกตินะ แต่เป็นเหรียญที่สวยงามนะปี 1990 นะฮะ ก็เลยได้เก็บผมไว้แล้วก็อันนี้คือชุดปี 2003 นะ บอกตรงว่าเหรียญ 25 ตังค์ เหรียญ5 สตางค์เหรียญ10 สตางค์50 ตังค์ของเขาเนี่ย50 เซนต์ของเขาเนี่ย ผมบอกเลยหายากมากนะฮะ หายากมากเลย ตอนนี้ผมไม่ค่อยได้จับเหรียญเลยนะเพราะว่าผมก็ ไปไหนเนี่ยอยู่ใช่ไหม ผมไม่ค่อยได้จับเหรียญเลยนะผมตอนนี้ผมใช้จ่ายผ่านบัตรนะฮะ เหรียญที่รุ่นใหม่ๆมานี่ผมไม่ได้เลยนะตั้งแต่ปี 2002 มานะฮะ2002 ได้ 2003 มานี่ fail นะ fail เลยทีเดียวนะ ก็จะพยายามนะ จะพยายามใช้จ่ายผ่านเงินแบงก์เงินอะไรกันบ้างนะ เพื่อจะได้เหรียญรุ่นใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆ ได้รับชมนะ และสำหรับวันนี้ก็ Quasar X ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ ไปหลับไปนอนนะ พรุ่งนี้จะได้ลุยงาน จะได้ไปทำข้อมูลมา แล้วก็จะได้ตามหาเหรียญที่อยากจะให้เพื่อนๆ ได้ชมนะฮะ ได้มารีวิวให้เพื่อนได้ดูนะฮะ จะได้ โอ้โห เหรียญนั้น มันแบบซี้ดสุดซี้ดกันเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราขอเก็บเป็นความลับนะฮะ เดี๋ยวว่ามันเป็นหน้าตายังไงนะ โอ้ จะได้ซี้ดกันน่าดูเลยนะฮะ แต่วันนี้ก็ Quasar X ก็ลาไปก่อนนะฮะ ก่อนจะจากกันไปก็ขอให้ได้เพื่อนๆ ทุกคนได้เหรียญ 10 บาทปี 33 นะฮะ เหรียญ 5 บาทปี 2546 กับ 40 นะ แล้วก็ 29 กันทุกคนนะ เหรียญ 50 ตังค์ปี พ.ศ. 2530 แล้วก็ 25 ตังค์ปี 2544 และ 42 กันทุกคนเลยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็บายบายนะ บายบาย you I go and go sleep now. Thank you. You are look video. Thank you. Thank you very much. I love you. I love you. I love you. Bye bye.